คนว่าสหรัฐเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชอปไม่ฉลาดไม่จริงผมยืนยันไม่จริงเขาเดินตามหลักเลยนะครับโอ้ชอปไม่มีความสามารถในการดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บผู้ป่วยมีอาการติดโควิด -19 ทติดกันเป็นแสนเลยนะตายเป็นแสนเลยติดเป็นล้านคุณคิดผิดหมดเลยเขาแม่นยำติดเป็นติดท่านผู้ชมทราบไหมถ้าวัคซีนออกมาเนี่ยในสหรัฐอเมริกามีประชากรประมาณ900ล้านคน คนเขาตายไปแสนคนท่านผู้ชมว่าคนที่เหลืออีกประมาณ900ล้านคนเนี่ยมัน900ล้านคนเซนเอาเอาเหลือ800ล้านคนแล้วกันคนเหล่านั้นต้องการวัคซีนไหมคนเหล่านั้นต้องการความช่วยเหลือจากทรัมป์ไหมนั่นหมายความว่าทั้งหมดต้องเอาชีวิตรอดทรัมป์จะเป็นฮีโร่ก่อนการเลือกตั้งเลยท่านผู้ชมคอยดูนะ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักด์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง f a c e b o o k รับชมทั้งทาง y o u t u b e รับชมจากทอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องราวของการต่างประเทศสถานการณ์ต่างประเทศกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าสงครามอาวุธกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ะะมีการเตรียมนิวเคลียร์แล้วหลังจากสหรัฐอเมริกาก็ประกาศจะใช้นิวเคลียร์เกาหลีเหนือก็ประกาศพร้อมนิวเคลียร์ตรึงกําลังแล้วในขณะที่สงครามไวรัสกําลังเปิดเกมอย่างเต็มรูปแบบมีคนติดเชื้อมากกว่า5.4ล้านคนนะครับเสียชีวิตนับแสนคนเลยทีเดียวไปดูในเชียงกวาปรากฏการณ์นะครับว่าปรากฏการณ์เกิดอะไรขึ้นนะสื่อญี่ปุ่นนะครับเผยทางการเล็ง ยกเลิกสภาวะฉุกเฉินโควิด -19 ในกรุงโตเกียวสำนักข่าว NHK นะครับรายงานว่าทางการญี่ปุ่นเตรียมเลิกภาวะฉุกเฉินในกรุงโตเกียวนะครับเมืองหลวงของญี่ปุ่นจังหวัดฮอกไกโดและอีก3จังหวัดรอบๆนะครับกรุงโตเกียวที่ยังไม่ได้มีการยกเลิกสภาวะฉุกเฉินหลังจากที่นายชินโซอาเบะนายกรัฐมนตรี ของญี่ปุ่นได้หาลือถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 สมาชิกคณะรัฐมนตรีคนสำคัญเปิดเผย <c oughs> ประมาณนี้นะครับในขณะที่ชาวสหรัฐอเมริกานะครับแห,ห่เที่ยวหัดไม่หวั่นแม้จะติดโควิด -19 ในประเทศแตะเข้าไปแสนคนแล้วก็ตามนะครับ ปรากฏว่าชาวสหรัฐอเมริกาจำนวนมากนะครับแห่ไปเที่ยวหาดในวันหยุดไม่หวัน่นการแพร่ระบาดโควิด -19 ในประเทศพุ่งใกล้หนึ่งแสนหลายนะครับประชาชนชาวเมริกันจำนวนมากนะครับแห่ไปเที่ยวพักผ่อนตามชายหาดที่รับความนิยมในแต่ละรัฐรวมถึงสาธารณะต่างๆสศูนย์สาธารณณะต่างๆเพื่อทำกิจกรรมกลางแจ้งเช่นการอาบแดดนะครับออกเรือไปตกปลาเดินเล่นพักผ่อนท่ามกลางอากาศที่อบอุ่นนะฮะ รับฤด,ดูร้อนที่กำลังเริ่มต้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเพราะว่าในสหรัฐอเมริกาโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอากาศหนาวพออากาศอุ่นมาปุ๊บก็เริ่มแล้นะก็จะออกมาพักผ่อนกันแล้ว<ม>การแพร่ระบาดกําลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในสหรัฐอเมริกาไม่มีแนวโน้มจะลดลงฮะซึ่งยิ่งเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นั่นหมายความว่าคนในสหรัฐอเมริกามีความจําเป็นจะต้องได้วัคซีนนะครับนั่นหมายความว่าปริมาณคนป่วยจะน้อยนะครับ คนที่ได้วัคซีนจะมีมากการขายวัคซีนก็มีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นนะครับหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์นะครับอุทิศหน้าหนึ่งลงรายชื่อ1,000ศพเหยือ่อโควิด -19 นะครับหนังสือพิมพ์เดอะนิวยอร์กไทม์สรับลงรายชื่อ1,000ศพเหยือ่อโควิดนะครับขณะย,ยอดผู้เสียชีวิตนะครับในสหรัฐอเมริกาเกือบ1 0 0 0 0แคนแล้วระบุความสูญเสียนับไม่ถ้วนนะหนังสือพิมพ์เดอะนิวยอร์กไทม ได้อุทิศหนังสือเนื้อหาทั้งหมดหนึ่งหน้านะให้กับรายชื่อผู้เสียชีวิตจำนวน1,000ศพซึ่งคิดเป็น1%ของจำนวนผู้เสียชีวิตทั้งหมดล่าสุดของสหรัฐอเมริกาที่ทะลุ1 0 0 0 0แสนรายเข้าไปแล้วก็วางพาดหัวาสนาเช่นนี้ในขณะที่องค์การอนามัยโลกบ,บอกว่าอเมริกาใต้กลายเป็นศูนย์กลางการแพร่ระบาดใหม่ของโควิด -19 นะครับสักขาวเอ a พรายงานว่าอเมริกาใต้กลายเป็นสูงกลางแห่งใหม่นะครับของโรคระบาดโควิด -19 จากคำประกาศขององค์การอนามัยโลกนะครับหลังผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นอย่างมาก <c oughs> นะครับในขณะที่เกิดเหตุระทึกไฟไหม้กดังเท่าเรือซานฟรานซิสโกนะครับมีคนเสียชีวิตนะฮะดับกว่า150คนเข้าฉีดน้ำเรือรบนะฮะ สงครามโลกครั้งที่2นะครับ SS j r a f Miami O'Brien นะครับรอดอย่างวุดวิดนะครับสำนักข่าวเอเจนซรายงานว่าเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังสินค้าใน f i t h e r m a n W น a นะครับที่ p i ี5นะครับแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของซานฟรานซิสโกไฟลุกไหม้มองเห็นจากท้องฟ้าได้ระยะไกลนะในเวลาสีนากา15นาทีพบ ส่งนักดับเพลิงเข้าไปกว่า150คนเพื่อทําการดับเพลิงสามารถควบคุมเพลิงได้ในช่วงบ่ายอีกวันหนึ่งนะครับไม่มีรายงานของผู้รับบาดเจ็บขออภัยรวมรวมไปถึงเรือรบอสงครางโรคเข้าที่2เนี่ยนะครับที่จอดบริเวณนั้นก็ไม่ได้รับความเสียหายเช่นกันนะครับในกะาร,นะรที่ชาวเน็ตก็ชมเปราะเลยนะครับนายกนิวซีแลนด์ครองสิติ เยี่ยมแม้เจอแผ่นดินไหวขณะสัมภาษณ์สดสำนัข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่านายกรัฐมนตรีจาซินราอาเดรนนะครับแห่งนิวซีแลนด์ได้รับเสียงชื่นชมว่าครองสติได้อย่างยอดเยี่ยมขณะเกิดแผ่นดินไหว5.8นะครับที่กรุงเวลริงตันระหว่างการให้สัมภาษณ์สดแต่เธอยังคงยิ้มและให้สัมภาษณ์ต่อไปโดยไม่มีอาการตื่นตกใจนะครับ ซึ่งเธอรับตำแหน่งเมื่อปี2017ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามจากชาวแกนกีวีนะครับหลังจากที่เธอโชว์ผลงานการรับมือวิกฤตต่างๆอย่างมีประสิทธิภาพตั้งแต่เหตุกราดยิงในมัสยิดในเมืองไครเซเมื่อปีที่แล้วนะครับเรื่อยมาจนกระทั่งเกิดภูเขาไฟระเบิดเมื่อเดือนธันวาคมและแพร่การแพร่ระบาดของโควิด -19 ในขณะนี้นะครับที่ทำได้ดีขึ้นในขณะที่ฮ่องกง ฮ่องกงก็ปรากฏว่ากลับมาต่อต้านการชุมนุมกฎหมายด้านความมั่นคงนะครับตำรวจก็ยิงแก๊สน้ำตาอ่าปักกิ่งก็ย้ำจะบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มรูปแบบนะครับสำนักข่าวเอพีรายงานว่าตำรวจฮ่องกงยิงแก๊สน้ำตานะครับเข้าใส่ผู้ชุมนุมประท้วงเรียกร้องประชาธิปไตยที่ชุมนุมกันหลายพันคนนะครับส่วนมากก็เป็นเด็ก นะครับเพื่อต่อต้านกฎหมายความมั่นคงที่จีนเสนอ <c oughs> <c oughs> ถือเป็นเหตุการณ์ตึงเครียดที่สุดที่เกิดขึ้นในหลายรอบเดือนที่ผ่านมาด้านปักจิ่งยืนการว่าเขาต้องประกับใช้กฎหมายดังกล่าวโดยไม่ล่าช้าแม้แต่นิดเดียวนะครับก็แกนนําก็เจ้าเดิมแกนนําล่มเหลืองนะครับก็ออกมาชุมนุมประท้วงบอกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายของอาชาวฮ่องกงแล้วบอกว่าถ้า ลุดพ้นจากนี้ไปชาวฮ่องกงก็จะหมดสิทธิเสรีภาพนะครับก็ออกมาชุมนุมประท้วงเกิดการประทะในระหว่างที่สหรัฐอเมริกากำลังบุกจีนอย่างหนักในขณะที่สหรัฐก็ห้ามคนอยู่ในบราซิลช่วง14วันเข้าประเทศหลังยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะครับในเบืองแซมบ้าพุ่งไปอันดับ2ของโลกสัปข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่า ทำเนียบขาวออกคำสั่งจำกัดการเดินทางของบราซิลเข้ายังสหรัฐอเมริกาหลังจากมียอดผู้ติดเชือ้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ในแดนแซัมบ้านะครับพุ่งเตียนดับ2ของโลกนะครับจีนนะครับตอนนี้ก็ออกมาเตือนสหรัฐอย่างเป็นทางการกำลังผลักดันความสัมพันธ์เข้าสู่ขอบเหวของสงครามเย็นรอบใหม่นะครับสำนักข่าวเอ p กับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่า สหรัฐก,กำลังผลักดันความสัมพันธ์ที่มีอยู่กับจีนให้เข้าสู่ขอบเหวของสงครามเย็นครั้งใหม่นะครับรัฐมนตรีต่างประเทศหวังอี้ของจีนขณะเดียวกันปฏิเสธการโกหกต่างๆของวอชิงตันในเรื่องโควิด -19 พร้อมย้ำว่าปักกิ่งเปิดกว้างต้อนรับความพยายามของนานาชาติในการค้นหาต้นต่อหแหล่งที่มาของเชื้อการแพร่ระบาดนะครับหลังจากสาหรัฐอเมริกามีการเตรียมอาวุธนิวเคลียร์นะครับคิมจองอึนก็ร่วมประชุมกับกองทัพสั่งยกระดับ ป้องปรามนิวเคลียร์หลังมีข่าวสหรัฐอเมริกาเตรียมทดสอบนุกนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าผู้นําคิมจองอึนของเกาหลีใต้เข้าร่วมประชุมกับผู้นําทหารพร้อมสั่งยกระดับศักยภาพด้านนิวเคลียร์ซึ่งถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกในรอบ3สัปดาห์ท่ามกลางกระแสข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเตรียมทดสอบนิวเคลียร์ครั้งใหญ่นะครับสถานีโทรทัศน์แห่งชาติของเกาหลีเหนือแพร่ภาพ นะครับเจ้าที่พักรายงานสวมหน้ากากอนามัยขณะที่กิมจองอึนเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการกองทัพกลางแต่กนละับทว่าการระหว่างประชุมไม่มีใครสวมหน้ากากเลยสำนักข่าว KCNA รายงานว่าการประชุมครั้งนี้วีปทุบสมเพื่อหาแนวทางนะครับยกระดับศักยภาพของกองทัพของเกาหลีเหนือรวมถึงกําหนดมาตรการที่เชื่อถือได้ในการสกัดกั้นนะครับคุกคามพวก พลังอำนาจก้าวร้าวนะครับท่ามกลางการเจรจาปลดอาวุธนิวเคลียร์กับสหรัฐอเมริกาที่ยังไร้ความคืบหน้าคิมและผู้นําเหล่าทัพได้มีการหารลือกันยก,กระดับเรื่องการปราบปรามป้องกันนิวเคลียร์และสั่งให้กองกําลังยุทธศาสตร์อยู่ภายในเตรียมพร้อมขั้นสูงนะโดยใช้มาตรการอย่างสําคัญเพื่อเตรียมเพิ่มศักยภาพในการโจมตีของอาวุธต่างๆนะฮะถ้าเข้าใจหลักปรากฏการณ์ทั้งหมดแล้วเนี่ย สิ่งน,นี้เป็นปรากฏการณ์ทางการเมืองนะสิ่งที่เราจะเห็นในวันนี้เราเห็นอะไร1สหรัฐมีการเตรียมพร้อมลุกขู่จีนะจะซ้อมอาวุธนิวเคลียร์แล้วก็แบ่งแยกจีนนะครับโดยการแบ่งแยกที่ฮ่องกงสนับสนุนผู้ชุมนุมที่ฮ่องกงนะครับแบ่งแยกให้ไต้หวันแบ่งแยกไต้หวันก็มาสนับสนุนฮ่องกงพร้อมจะสนับสนุนช่วยฮ่องกงอีกทางหนึ่งนะครับแล้วก็เล่นงานบริษัทของจีน13บริษัทนะอ้างว่า 13บริษัทนี้ที่จะไปซื้อหุ้นของบริษัทโทรมคมคมแล้วก็อุปกรณ์เทคโนโลยีที่ถูกแบนเนี่ยจากจีนเนี่ยบอกว่าเป็นบริษัทที่ไปให้การสนับสนุนะะประชาชนนะะที่อยู่ในซินเจียงนะครับเป็นชาวอุยกูซึ่งต่อต้านคนเหล่านี้นะะแล้วก็ขาดสิทธิมนุษยชนก็หาเรื่องแบ่งสหรัฐเปิดเกมนี้เต็มรูปแบบ ใครดูการสหรัฐเปิดสงครามอาวุธขึ้นมาอ้างเรื่องของนิวเคลียร์เพราะสหรัฐอเมริกากําลังพ่ายแพ้สงครามในตะวันออกกลางรัสเซียกําลังกวาดล้างคนของสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทหารสหรัฐอเมริกาที่อยู่ในสี่เหลียนหนีกันอุตลุดนะครับสังเกตไหมฮะถ้าเราจับหลักได้ผมเรียนหลักไว้มันหนีไม่ออกจากหลักมันยืนบนหลักนะครับยุทธศาสตร์นะฮะยุทธศาสตร์ของมันคืออะไรยุทธศาสตร์ของมันเนี่ยนะค,คือการชนะการเลือกตั้ง โดยมีหลักชาตินิยมโดยมีวัฒกรรมเมริกันเ First หรืออเมริกันต้องมาก่อนนะครับเปิด3ยุทธการสงครามไวรัสสงครามทางการค้าสงครามอาวุธใช่ไหมฮะถ้าเราเห็น3ประการนี้ปุ๊บเขาจะไม่ออกจากหลักบางคนโอ้ยสหรัฐเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ชัมไม่ฉลาดไม่จริงผมยืนยันไม่จริงเขาเดินตามหลักเลยนะครับโอ้ยชัมไม่มีความสามารถในการดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บผู้ป่วยมีอาการติดโควิด1 i ติดก,กันเป็นแสนเลยนะตายเป็นแสนเลยติดเป็นล้าน คุณคิดผิดหมดเลยเขาแม่นยำติดเป็นติดท่านผู้ชมทราบไหมฮะถ้าวัคซีนออกมาเนี่ยในสหรัฐอเมริกามีประชากรประมาณ900้ล้านคนคนเขาตายไปแสนคนท่านผู้ชมว่าคนที่เหลืออีกประมาณ900ล้านคนเนี่ยมัน900้ล้านคนเศษเอา้าเอาเหลือ800้ล้านคนแล้วกันคนเหล่านั้นต้องการวัคซีนไหมคนเหล่านั้นต้องการความช่วยเหลือจากทรัมป์ไหมนั่นหมายความว่า ทั้งหมดต้องเอาชีวิตรอด้รัอปจะเป็นฮีโร่ก่อนการเลือกตั้งเลยผมก็ดูนะชอปจะเป็นฮีโร่ก่อนการเลือกตั้งเลยโอกาสจะชนะการเลือกตั้งสูงนะครับพรรคเดมแครตเนี่ยจะเอาชนะยากยากเลยแหละชอปมไม่ธรรมดาชอปเดิมเกมเหียมนะครับการแพร่ระบาดโควิด -19 นะครับผมเรียนท่านผู้ชมว่เรียนหุ้นส่วนนะบางคนบอกออ้ยทำแบบแล้วจะได้ขายยาไม่ใช่ได้ขายยาอย่างเดียวนะ ยาเป็นเพียงเป็นเพียงตัวแปรต้นเพื่อรักษาหายคนซื้อยาเต็มที่ตอนนี้ป่วยอยู่ห้าแสนห้าไอห้าล้านห้านะครับห้าล้านห้าห้าล้านห้าแสนคนทั่วโลกเนี่ยต้องใช้มายาไหมก็ต้องใช้ยาแต่มันเป็นปริมาณที่มากไหมไม่มากพอไม่มากพอที่จะทำกำไรถามว่าทำกำไรมันก็ได้กำไรนะไม่ใช่ไม่ได้กำไรน้อยแล้วกำไรมากต้องเอามาจากไหนวัคซีนทำไมอะ ประชาชนอย่างปัจจุบันทั่วโลกมี700พันล้านคนอย่างน้อย4,500ล้านคนอย่างเย่ยๆยเนี่ยต้องใช้วัคซีนท่านผู้ชมคิดว่า4,500ล้านคนกับ5ล้านคนปริมาณการใช้วัคซีนกับการปริมาณการใช้ยามันต่างกันนะเกมเขากำลังเดินไปเกมนี้นะครับเพื่อให้คนอเมริกันโอ้โหหวนต้องเลือกเขานะครับและก็ให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยต้องมาก่อน นะครับแล้วก็ <c oughs> มุ่งโจมตีจีนใช้หลักชาตินิยมหันเหความสนใจไม่พูดเรื่องโควิดเลยมุ่งเรื่องโจมตีจีนเป็นสําคัญเลยใช้กลยุทธ์การเบี่ยงเบนความสนใจเลยเขาเดินไม่ธรรมดานะนะรผมสาหรับผมผมมองว่าเขาเยี่ยมเขาเยี่ยมเขาเดินเกมเยี่ยมมากเลยไม่ใช่ธรรมดานะครับคนทั่วไปอาจจะดูว่าเขาบวกพ่องเรื่องโควิด -19 ทีนเขาบ้าบอจะต้องปลดล็อกยิ่งปลดล็อกคนยิ่งติดมาก เขารู้ไหมเขารู้ทำไมเขาไม่รู้ถามถามถามว่ายังไงทรัมป์ก็ไม่เป็นสังเกตไหมนยสังเกตไหมทรัมป์่าจะติดโควิดสุดท้ายตัวแล้วทัาก็ไม่เป็นยังไงทรัมป์ก็ไม่เป็นนะแต่คนอื่นอะเป็นหมด <l acht> ยกเว้นทรัมป์เขาไม่ธรรมดาคนที่เป็นนักธุรกิจพ่อเขาเพราะถ้าไปดูสืบดูประวัติของทรัมป์เนี่ยพ่อเขาเป็นนักธุรกิจทรัมป์เนี่ยมาเปิดโรงแรม นะพ่อเขาเป็นคนรับเหมาอ่ะว่างไงเป็นรับเหมาก่อสร้างนะแล้วก็ต่อมาก็มารับมาเปิดโรงแรมชอมก็เป็นเด็กที่เรียนจบมาแล้วก็เปลี่ยนความคิดกล้าได้กล้าเสียนะครับแล้วก็ต่อมาก็ชอมไปลงทุนโรงแรมจากลงทุนโรงแรมเซ็จชอปไปลงทุนคาสิโนไว้ยเยอะเลยในสหรัฐอเมริกาคือคือเจ้าพ่อบ่อนใหญ่นะสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะชอปนี่เจ้าพ่อบ่อนใหญ่เขากล้าได้กล้าเสียเขาเคยประสบความสําเร็จ และเขาเคยเจ๊งกับบ่อนการพนันโดนยึดมาแล้วนะฮะใหญ่กว่าเจ้าพ่อซาอู่อีกคาสิโนเขาอะนะฮะนั่นหมายความว่าทรัมป์เขาไม่ธรรมดานะครับบางคนบอกทรัมป์แพ้แน่นอนผมว่าเป็นทรัมป์ชนะโอกาสทรัมป์ชนะสูงเดินเกมแบบนี้นะครับรัสเซียก็ไม่ขวางด้วยรัสเซียก็เปิดทางทรัมป์เล่นงานหมดอะไม่เล่นงานรัสเซียอย่างเดียวสังเกตไหมพอดีผ่านมาการเลือกตั้งปีส0 1พอ่ะรัสเซียช่วยทรัมป์พลิกเกมขึ้นมา ทรัมป์กับปูตินจึงเป็นเพื่อนสนิทกันนะครับที่ดีกันเลยล่ะนะฮะลูกเคยส่งลูกชายเคยพ้นไปพบบางแผนโน่นนี่นั่นมาโดยตลอดนะฮะคนอเมริกันไม่ชอบรัสเซียคนอเมริกันไม่ชอบจีนแต่ยังก็ตามเนี่ยทรัมป์เขายึดประโยชน์เป็นสําคัญเห็นไหมฮะเขาเป็นนักธุรกิจเต็มตัวร้อนั่นหมายความว่าตอนนี้การเตรียมพร้อมเรื่องของนิวเคลียร์เขาเปิดเต็มสูบแล้วยิ่งไกลเลือกตั้งเขาเปิดเต็มสูบเลย เขาวางเรื่องของโควิด -19 จะหมดสิ้นเนี่ยเดือนสิงหาคมถึงเดือนกรกฎาคมนะครับคาว่าเขาจะคุมอยู่ในช่วงเวลานั้นนั่นหมายว่าคุมช่วงเวลานั้นเนี่ยถ้าคุมสถานการณ์อยู่คนตายเป็นแสนจิงที่ตามมาทุกคนจะหวยห,หาวัคซีนถามว่าเขาทําอะไรไปแล้วบ้างเขาจ่ายเงินให้ทุกครัวเรือนเลย98,000ใครมีเด็กเพิ่มขึ้นต่างหากนั่นหมายความว่าแต่ละบ้านได้98,000ท่านผู้ชมคิดดูฮะ เวลาเลือกตั้งมาคิดว่าอเมริกันชนจะเลือกใครจะเลือกโจไบเดนเนอะโจไบเดนไม่แจกอะไรเลยทรัมป์แจกลูกเดียวนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนให้พวกเราควรรู้ควรเข้าใจในการมอนมนสลับซับซ้อนเหมือนซ้อนเงื่อนซ้อนกลอุบายมากมายนะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องของการต่างประเทศแล้วแน่นอนฮนะเราจะเข้าใจประเทศของเราการที่จะดูประเทศของเราเราต้องเข้าใจหลักของมหาอำนาจก่อนมาแล้วก็สู้กันยังไงนะครับ เข้าใจเสร็จไปศึกษาสภาพยุโรโปลาตินอเมริกาแอฟริกาแล้วก็กลับมาที่เอเชียพอศึกษายุทธศาสตร์เขาปุ๊บเขาปรับยุทธศาสตร์ยุทธวิธีอย่างไรบ้างแล้วก็มาดูประเทศไทยมันง่ายจับหลักให้ได้จับหลักให้เจอแล้วก็จะรู้อ่อยพวกนี้เนี่ยมันเกมมันอย่างเงี้ยเตรียมพร้อมไปเลยเข้ามาในประเทศไทยต้องทํา1 2, 3 4 5้รอไว้เลยยังไงเราก็การปัจจัยภายนอกเราได้เราจะแก้ปัญหาปัจจัยภายนเราได้ด้วยเช่นกันนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อกับคุณที่เล่าต่อกับคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีกับคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักดิ์จิยกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ลงมาสถิตส่งพรอุทิศโควิดปลิดปลงจากเราตายฟ้าเมืองไทยพบภัยเย็นยาวคนเจ็บระนาวสาวบ่าวเด็กเท่าไม่เวน้นรวมด้วยช่วยกันปวดขันให้คนอยู่บ้านเก็บกวาดเปลื้อนชานหมด เชื่อบริ่มรมรมเย็นหยิบของต้องล้างมือรู้ทันอยู่เป็นกินข้าวแยกจานให้เห็นว่างเว้นใช้ของรวมกันหาก่อยมัน สายเกินไปสิ้นหวังเดียวอยากลุกขึ้นปลุกใจสะทธาอย่าช้าแรงมือพวกล้าจะออกไปไหนเกี่ยวไหวหน้าตาปองปิดอย่าอยู่ใกล้ชิดห่างนิดสองเมตรอย่างน้อยหลีกเลี่ยงสัมพันธ์ รักกันต้องคอยโควิดปนเปื้อนร้องรอยสิ่งของละองหายใจ เกลี้ยงสัมพันธ์ประกันต้องคอยโควิดปนเปื้อนร้องร้อยสิ่งของละอองหายใจโควิดจะหมดไป สำหรับผู้ส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook ทาง y o u t u นะฮะทั้งดับทาง YouTube ก็สามารถที่จะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งะะใต้คลิปแล้วก็ทาง y o u t u b e เรานอกจากจะมีช,ช่องวิหกนิวแล้วนะฮะคลิปเก่าๆจะไปอยู่ในช่องวิหกถามนะครับส่วนทาง f c e e o o o นะครับสามารถติดตามได้ในฝั่งของเพจทศักเจียมกิจวัฒนาแล้วก็วิหกนิวนะครับก็สามารถติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการ กดกระดิ่งถ้ากดไลฟ์นะครับถ้ากดกระดิ่งตรงบริเวณคลิปก็จะสามารถรับชมคลิปใหม่ๆได้ทันทีฮะสำหรับใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์นะฮะของวีหก,ก็สามารถเข้าได้นะฮะ V6 วหนิวครับ